สวัสดีครับทุกคน วันนี้เทปแรกของรายการนะครับ พวกเราก็อยู่กันที่โรงพยาบาลสัตว์ VET โฟร์ นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนกับพี่เวิลด์เนี่ยไปหาความรู้กับคุณหมอกันครับ ตามมาเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้พวกเราอยู่กันที่ VET โฟร์ นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมกับพี่เวิลด์จะพามาหาคุณหมอ มาถามความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของน้องหมากันครับผม อันนี้คุณหมอชื่ออะไรครับผม
ค่ะ ชื่อหมอชาช่านะคะ เรียกว่าหมอชาก็ได้ค่ะ
หมอชาครับ หมอชาครับที่พวกผมมีคำถามก็คือ
อืม
ถ้าพวกเราอยากดูสุขภาพหมาด้วยตัวเองก่อน
อ่าฮะ
อย่างเงี้ยว่ามันสุขภาพดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับน้องหมาแข็งแรงหรือเปล่า
ค่ะ โอ
เราควรดูจาก อะไรดีครับใช่ครับ
บ้าง โอเคก็เดี๋ยวจะไล่ให้ฟังเลยแล้วกันเดี๋ยวเอาพี่ PWorld เป็นแบบโมเดลเลยก็ได้ค่ะโอเคอย่างแรกอะค่ะก็คือดูก่อนว่าเขามีความร่าเริงหรือเปล่าเนาะเพราะว่าน้องหมาที่แบบว่าสุขภาพดีเขาก็จะแบบร่าเริงอะไรอย่างงี้เนาะก็คือจะเห็นว่าลิ้นน่ะก็คือจะสีชมพูแบบพี่ PWorld ก็คือลิ้นสีชมพูดีปกตินะคะต่อมาก็คือถ้าในช่องปากก็จะดูตั้งแต่พวกหินปูนนะคะว่ามีคราบหินปูนหรือเปล่าส่วนมากน้องหมาที่อายุยังน้อยอะค่ะจะยังไม่ค่อยมีหินปูน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเริ่มอายุแบบว่าห้าขวบขึ้นไปอะค่ะก็จะเริ่มมีหินปูนถ้าเป็นอย่างนั้นนะหมอก็จะแนะนำว่าแบบเออหลังจากห้าขวบควรแบบพามาขูดหินปูนสักรอบหนึ่งอะไรแบบนี้เนาะโอเคหลังจากนั้นนะคะก็มาดูแบบพวกจมูกอะค่ะถ้าเกิดว่าสุขภาพดีก็ไม่ควรมีน้ำมูกแบบสีเขียวหรืออะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าชื้นๆนิดหน่อยเนี่ยเป็นปกตินะคะเวลาที่เขาร้อนหรือเขาตื่นเต้นอันนั้นก็ไม่ต้องตกใจนะส่วนตาก็จะแบบใสๆแบบนี้เลยสดเหมือนปลาที่ตลาดเลยไหมคะพี่เวิร์ เนาะก็คือแบบตาใสได้เลยนะคะก็คือถ้าเกิดว่าเริ่มอายุเยอะเนี่ยจะเริ่มมีแบบตาขุ่นเนาะโอเค
พวกขี้ตาอะไรอย่างเงี้ยครับเราควรจะแบบขี้ตามันต้องเป็นสีอะไรหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
อ่า อ่า โอเคถ้าเกิดว่าปกติอะค่ะมันจะเป็นคราบขี้ตาสีน้ำตาลนะเนาะแบบแห้งๆกลางๆนิดหน่อยอันนั้นนะมีทุกวันเช็ดได้ปกติแต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าเกิดว่าเป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดงอันนั้นน่ะถือว่าผิดปกติใช่อันนั้นนะคะต้องรีบพามาให้คุณหมอช่วยดูให้
ผิดปกติแล้ว ครับ
เนาะ หลังจากนั้นน่ะก็คือเวลาเราเล่นนะคะเราก็ต้องคอยสังเกตกลิ่นเขาด้วยคือจริงก็คือคุณเจ้าของก็จะชินว่ากลิ่นน้องปกติจะประมาณเนี้ยค่ะคือน้องหมาน้องแมวมีกลิ่นอยู่แล้วแหละคราวเนี้ยถ้าเกิดว่ามีกลิ่นผิดปกติอย่างเช่นเราแบบเล่นแถวหน้าแล้วแบบอุ้ยทำไมกลิ่นมันแรงขึ้นบางตัวจะมีปัญหาแบบหูอักเสบอะไรพวกเนี้ยได้เหมือนกันก็คือต้องพามาให้คุณหมอดูนะโอเคค่ะหลังจากนั้นอ๋อพี่พีเวอร์ไม่มองกล้องแล้ว
ครับ หูอักเสบนี่เราดูดูเองได้ไหมหรือว่าต้องรอหมอถึงตรวจถึงจะเจอใช่ไหม
โอเค ต้องมาตรวจหรือเปล่าใช่ไหมคะ อ่ะก็คือจริงๆแล้วว่าดูเองได้นะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าหูอักเสบอะเราจะเห็นเป็นแบบเหมือนหนองหรือว่าเป็นขี้หูสีเหลืองที่ค่อนข้างเยอะ ซึ่งปกติแล้วขี้หูน้องหมาน้องแมวเนี่ยจะสีออกน้ำตาลนะคะอ่อนๆนิดนึงอะไรเงี้ยเนาะเช็ดวันหนึ่งก็ควรจะหายไปแล้ว แต่ถ้ามาบ่อยๆเนี่ยหมอว่าผิดปกติละ
แต่อย่างพี่เวิลด์นี่หูมันเล็กอย่างนี้นี่ <laughs> เราดู
ดูยากใช่ไหม
ดูยากนี่
โอ้ ก็คือแบบเออใช่ก็คือของน้อง
<laughs> ยังไงดี
PWorld เนาะเอ่อถ้าเกิดว่าเป็นสุนัขที่แบบขนเยอะอย่างเงี้ยค่ะบางทีอาจจะมีปัญหาว่าแบบขนมันเข้าไปในหูหรืออะไรเงี้ยบางที่เขาก็จะมีแบบแนะนำว่าถอนขนหูบ้างหรืออะไรเงี้ยแล้วก็เช็ดหูเนาะส่วนถ้าสมมติว่าเอ่อในเรื่องของการเช็ดหูอะค่ะอาทิตย์ละครั้งก็ได้ถ้าเกิดว่าขี้หูไม่ได้เยอะอะไร
ครับ
เนาะ โอเคขออนุญาตไล่ต่อนะถ้าเกิดว่าไล่ต่อก็คือเรามาดูขนนะคะขนที่ดีก็ควรจะเป็นแบบว่ามันๆหน่อยเงาๆอะค่ะแล้วก็แบบว่าไม่ค่อยร่วงเยอะถามว่าร่วงเนี่ยผิดปกติไหมก็ไม่ได้ผิดปกตินะ
อืม
ก็คือน้องหมาน้องแมวค่ะเขาก็เหมือนคนเราที่ต้องมีผมร่วงอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ขนเขาแหว่งอะค่ะเป็นแบบเห็นผิวหนังเลยอะอันนั้นอะถือว่าผิดปกติ
ผัดขน ใช่ไหมครับ อืม ครับ
เนาะแล้วก็อีกอย่างอะถ้าเกิดง่ายๆดูเรื่องว่าอ้วนหรือว่าไม่อ้วนยังไงบ้างอืม
อ่า น้องอ้วนไหม
บางคนก็จะสงสัยว่าแบบอ้าวหุ่นประมาณนี้ดีแล้วหรือเปล่าหรือว่าแบบน้องผอมไปอ้วนไปยังไงอย่างนี้เนาะ
ครับ
คราวนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่พันธุ์นะคะถ้าสมมติว่าแบบเอาเราเลี้ยงอย่างปั๊กอย่างเงี้ยเราก็จะเลี้ยงให้แบบ slender มันก็ไม่ได้เพราะว่าเขาแบบเป็นหุ่นอย่างนั้นอยู่แล้วอย่างน้องปอมมาหุ่นประมาณนี้ก็ก็ถือว่าแอบเกินนิดหน่อย
เกินนิดหน่อย <laughs> ดูยังไงครับแบบ
อาจจะเพราะขนหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ
จับจับตรงไหน
วิธีเช็คง่ายๆนะคะอย่างแรกอะค่ะลองจับที่หลังน้องเนาะลองลูบหลังดูถ้าเกิดว่าผอมอะค่ะก็คือเราจะจับเราเจอกระดูกสันหลังแบบว่าแหลมๆอะค่ะ
หลัก อ่าครับ
อ่าเหมือนไดโนเสาร์แบบเราจับไปแล้วเจออันนั้นอะคือผอมนะ
อ่าอ่านึกออก อันนั้นคือพอ
อันนั้นไม่ดีแต่ว่าของอย่างที่พี่ว่าอย่างเงี้ยไม่เจอ
ไม่เจอเลย
อ่ะ <laughs> ก็ก็ถือว่าโอเคอ่ะเราก็จะอยู่ในโซนที่ว่าไม่ได้ผอมแล้วดูหลายอย่างเนาะอย่างที่สองก็คือลองจับดูกระดูกซี่โครงอะค่ะถ้าเกิดว่าจับไปแล้วเจอซี่โครงเลยอะคือผอมของพี่พีเวิลไม่เจออืม <laughs> นะ มันจะต้องกดกดนิดนึง ซึ่งอันเนี้ยอาจจะต้องให้สัตวแพทย์ประเมินแต่ว่าถ้าเราประเมินเองอ่ะก็คือดูว่าไขมันหนาหรือเปล่านะคะ
ครับ อืม
โอเคแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอะค่ะก็จะเป็นแถวก้นเนาะเดี๋ยวพี่พี่เวิลหันก้นได้ไหมลูก
พี่โอหันหลังหน่อยเร็ว
ยอมไหมคะ
หันหลัง
โชว์ก้นให้กล้องหน่อยโอเคประมาณนี้เนาะก็คือดูก้นนะคะถ้าสมมติว่าน้องเขาก้นเริ่มบานอะเอาจริง
จับเลย
<laughs> แบบว่าเริ่มแบบนูนขึ้นมาอย่างเงี้ยก็จะเริ่มอ้วนนิด
ว่าอายเหรอลูก
นะคะอย่างเช่นว่าสกอร์ถ้าเกิดว่าแบบเอาแบบเป๊ะๆนิดนึงอะเนาะก็คือสกอร์เต็มเก้าเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าหุ่นกำลังดีคือสี่ถึงห้านะคะของพี่พีเวอร์หมอให้ประมาณหกแล้วกันเกินมานิดนึงยังยังไม่เยอะมากนะคะโอเคประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเป็นสุขภาพโดยรวมค่ะ
ครับ